สวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีวันนี้ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้มีนกมงคลมาใหม่ครับนี่ครับนี่ครับลูกป่าร้อยครับนี่ เจ้าเซียนสอครับนี่ครับนี่ครับ เซียนครับเซียนนั่นนี่เซียนหน้าอกครับนี่ครับนี่ครับเซียนสวยๆครับ ลูกป่าร้อยครับหนึ่งกุกเสียงกลางๆครับนี่ตัวนี้ครับนี่ ครับมาแล้วครับไม่ได้เป็นหายไปไหนครับไปหานกหา FC ครับ นี่ครับแล้วก็ต่อนกครับ แต่ช่วงนี้พายุมันเข้าครับ ต่อได้มั่งครึ่งครึ่งวันครับนี่ ไปหานกไว้ FC ครับแบ่งๆเอาไป เลี้ยงครับ นี่ครับนี่ตัวนี้ เซียนสอครับ ตัวใหม่ครับกุกเดียวครับนี่ครับ สวยครับ นี่ลูกป่าร้อยนะครับ ไม่ใช่ลูกผสมครับ ป่าร้อยครับ นี่ครับ นี่ครับของแท้แน่นอนมาแล้วครับ สายมงคล Channel ครับนี่ครับนี่เซียนสอสวยๆครับ สนใจรีบโทรหาโอนกเขายาบรีครับ คุณโอนผมจัดส่งเลยครับ ไม่ต้องกลัวผมโกงครับนี่ครับ ครับของดีมาแล้วครับ รีบเลยครับ รีบเลยครับ ครับอย่าลืมมาติดตามนกเขาใหญ่ลพบุรีครับ จะได้มีวีโอใหม่ๆ รับชมครับ ครับนี่ครับนี่นี่ นี่ครับ ลายสวยใบขี้เหล็กใหญ่ครับนับปีก ลายดีครับนี่ครับนี่รีบโทรเลยครับ อยากได้รีบโทรนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ